สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี กุลสตรีศรีสยามสง่างามทุกกาลสถาน สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 พระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2447 เป็นหม่อมเจ้าหญิงพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒนวิศิษฎ์องค์ต้นราชสกุลสวัสดิวัฒน์แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภาพันนี เมื่อทรงพระเยาว์ทรงอยู่ในพระราชอุปการะของสมเด็จพระศรีพัชรินทรานบรมราชินาถในรัชกาลที่ 5 จึงทรงเรียนรู้การปฏิบัติพระองค์ตามกาลเทศะ วันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2461 เมื่อพระชันษา 14 ปีทรงอภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและใน 3 ปีต่อมาได้เสด็จไปประทับณประเทศฝรั่งเศสที่ซึ่งพระสวามีทรงเข้ารับการรักษาพระโรคและทรงเข้าศึกษาณโรงเรียนเสนาธิการทหารของประเทศนั้น วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2468 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาพระวรชายาคู่ทุกข์คู่สุขของพระองค์เพียงพระองค์เดียวเป็นสมเด็จพระบรมราชินี การทรงสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีนับว่าเป็นสัญญาณแห่งพระบรมราชบายที่จะทรงส่งเสริมสถานภาพสตรีสู่ความเท่าเทียมกับบุรุษ หากใส่ใจศึกษาพระราชประวัติ ย่อมเห็นได้ว่าองค์รำไพพรรณีทรงเรียนรู้ตลอดพระชนมชีพ และทรงสามารถปรับพระองค์ได้อย่างเหมาะสมแก่สถานการณ์ความผันผวนในพระราชสถานะหลายครั้งครา ฉันไม่มีความประสงค์ที่จะมีชีวิตเข้าพัวพันกับกิจการบ้านเมืองของไทยอีกเลย แต่มีความประสงค์ที่จะมีความเป็นอยู่แบบหญิงไทยสามัญธรรมดาด้วยการใช้ชีวิตอย่างเงียบๆอยู่กับญาติของฉัน สมเด็จรับสั่งเช่นนี้เมื่อเสด็จกลับมาสู่ประเทศบ้านเกิดเมืองนอนในพุทธศักราช 2492 ขณะพระชนมพรรษา 45 พรรษา โดยที่การทำสวนเป็นพระราชนิยมที่ทรงมีมาก่อนหน้า สมเด็จจึงทรงลงหัดร่วมในกิจกรรมการเกษตรเหล่านี้ด้วยพระองค์เอง เมื่อเลือกสวนไร่นาเข้าที่แล้วจึงได้โปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักถาวรขึ้นโดยเผาอิฐและกระเบื้องมุงหลังคาขึ้นเอง เมื่อทรงพระสำราญแล้วได้สนพระราชหฤทัยในหัตถกรรมพื้นถิ่นการทอเสื่อกกทรงตั้งโรงทอเสื่อขึ้นและทรงศึกษาวิธีการจากช่างชาวบ้านแล้วโปรดเกล้าให้หาวิธีย้อมสีให้สีไม่ตกนำผืนเสื่อที่ได้มาแปลงเป็นผลิตภัณฑ์สมัยใหม่เช่นที่รองจานถาดและกระเป๋าถือสตรี ปีพุทธศักราช 2511 หลังจากที่ประทับอยู่ที่สวนบ้านแก้วสมเด็จได้เสด็จคืนมาประทับที่วังสุโขทัยในกรุงเทพ เนื่องจากเศรษฐกิจบังคับใจและพระพลานามัยถดถอยลงตามกาลเวลาพระองค์ได้ทรงขายสวนบ้านแก้วแก่กระทรวงศึกษาธิการในราคาย่อมเยาเพื่อใช้สถานที่เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยครูจันทบุรีที่เปิดขึ้นใหม่ตามแผนพัฒนาการศึกษาชาติซึ่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมของสหประชาชาติ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีโปรดทรงกีฬากอล์ฟมาตั้งแต่ครั้งประทับอยู่ที่ฝรั่งเศสทรงเป็นสตรีไทยรุ่นแรกๆที่เล่นกอล์ฟแม้ว่าที่สวนบ้านแก้วจะมีสนามกอล์ฟ9หลุมส่วนพระองค์ที่จัดสร้างกันขึ้นมาเองไว้ให้ได้ทรงเพื่อทรงออกกำลังพระวรกายก็ตามแต่พระราชนิยมนี้ไม่ได้เป็นที่ทราบกันแพร่หลายจนกระทั่งเสด็จกลับมาประทับที่กรุงเทพและเสด็จไปทรงกอล์ฟตามสนามต่างๆปรากฏว่ามีนักกอล์ฟเข้ามาเฝ้าและได้พร้อมใจกันจัดการแข่งขันกอล์ฟเพื่อหารายได้สมทบทุนประชาธิปก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้ทรงเรียนรู้ตลอดพระชนมชีพและทรงพระปรีชาสามารถปรับพระองค์ได้ตามพระราชสถานะที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งเมื่อทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีได้ทรงวางพระองค์เป็นราชนารีศรีสยามแบบสากลโดยเสด็จพระราชดำเนินไปเจริญพระราชไมตรีในต่างประเทศมากหลายเป็นประวัติการณ์ ครั้นเมื่อพ้นรัชกาลที่ 7 ก็ยังทรงภักดีจงรักในพระราชสวามีทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขในยามสงครามโลกครั้งที่สอง และเมื่อพระราชสวามีหาไม่แล้วยังได้ทรงเสี่ยงพยันตรายจากลูกระเบิดกลางเวหาไปทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อมนุษยชาติสนับสนุนการแพทย์การพยาบาล เมื่อเสด็จกลับประเทศไทยก็ได้ทรงส่งเสริมการเกษตรหัตถกรรมพื้นบ้านการแพทย์การพยาบาลและการศึกษา